สวัสดีค่ะอิงนะคะ วันนี้ก็มาฉีดโบท็อกซ์กับคุณหมอที่เอเม่คลินิกสาขาลาดพร้าวนะคะ
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการฉีดโบท็อกกรามนะคะ โบท็อกเนี่ยมันจะเป็นสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโบทูลินัมท็อกซิน ตัวนี้เราจะสกัดมาจากแบคทีเรียตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีฤทธิ์ในการที่จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันหยุดการทำงาน ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อตัวนี้เล็กลงมันก็จะทำให้หน้าดูเรียวขึ้นนะ ถ้าคนที่กล้ามเนื้อใหญ่มากๆ มันก็จะลดได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อไม่ใหญ่มากก็จะลดได้ประมาณนึงเราก็จะใช้น้ำแข็งนะคะ วางบริเวณที่เราจะฉีดเพื่อเป็นการลดความเจ็บปวดโดยที่เราไม่ได้ต้องแปะยาชาเป็นระยะเวลานานนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ